เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมบางคนดูเหมือนมีเกราะป้องกันใจ ใครก็ทำร้ายเขาไม่ได้ วันนี้ผมมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้คุณเป็นคนเหล่านั้นครับ เคล็ดลับข้อแรก เข้าใจความเป็นจริงของโลก โลกไม่ได้สวยงามเสมอไปครับ มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป อย่าคาดหวังว่าทุกคนจะต้องดีกับเรา ข้อ สอง ควบคุมสิ่งที่คุณควบคุมได้ อย่าไปเสียเวลากับเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ เช่นคำพูดของคนอื่น แต่จงโฟกัสกับการกระทำของตัวเอง ข้อ สาม รักตัวเองให้มากๆ หลายครั้งที่เราเจ็บปวด เพราะเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง จงให้กำลังใจตัวเองเสมอครับ มีครั้งหนึ่งเพื่อนผมมาปรึกษา แกแกทำไมเขาถึงทำกับฉันแบบนี้ ผมตอบไปว่า เพราะแกอนุญาตไงล่ะ แกต้องลุกขึ้นมาปกป้องใจตัวเองนะเว้ย ข้อสุดท้าย มองทุกปัญหาเป็นบทเรียน ทุกความเจ็บปวดคือครูที่จะสอนให้เราเข้มแข็งขึ้น สรุปง่ายๆครับ เข้าใจโลก ควบคุมตัวเอง รักตัวเอง และมองทุกอย่างเป็นบทเรียน เพียงเท่านี้คุณก็จะมีกรอบป้องกันใจที่แข็งแกร่ง ไม่มีใครทำร้ายคุณได้ง่าย ๆ แน่นอน